สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนก็จะมาอะไร <laughs> ก่อนวันคริสต์มาสนะคะ ก็ที่เห็นวางอยู่ตรงหน้านี้นะคะ เป็นเทียนจุดเทียนสี่ สี่เล่มก่อนถึงวันคริสต์มาสนะคะทุกคน วันนี้ก็คือเป็นวันแรกนะคะ เป็นอาทิตย์แรกเนาะ <coughs> เป็นอาทิตย์แรกที่เราจะต้องจุดเทียน เอ่อมันเป็น เอ่อความเชื่อหรือความศรัทธาของของคนศาสนาคริสต์นะคะ มันเป็นของของคริสต์เนาะ มันไม่ได้เป็นของของเรา <laughs> แต่เราก็มาอยู่ในในในคริสต์เราก็ต้องทำทำตามประเพณีเขานะคะ ทุกคนก็จะมาอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะคะว่าทำไมต้องจุดเทียนนะคะ ก็ไม่ได้รู้ลึกนะคะทุกคนแต่ก็พอรู้นะคะ ซึ่งสามีก็เล่าให้ฟังเนาะ เราก็เป็นคนช่างสงสัยด้วยแหละ <laughs> เราก็เลยถามเขาเขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่า การจุดเทียนสี่เล่มก่อนวันคริสต์มาส ซึ่งจะจุดในวันอาทิตย์ ในวันอาทิตย์สี่อาทิตย์ก่อนจะถึงวันคริสต์มาสนะคะ ซึ่งเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการเตรียมรับความพร้อม เตรียมเตรียมความพร้อม เตรียมรับเสด็จพระเจ้า เตรียมรับเอ่อเตรียมความพร้อมในการรับเสด็จพระเจ้าที่จะมาเกิดนั่นเองนะคะ ทุกคนซึ่งวันที่ ยี่สิบห้า เป็นวันเกิดของพระเจ้า หรือเอ่อเป็นวันเกิดของพระเจ้าเยซู พระเจ้าเยซูนี่คือเป็นลูกของพระเจ้าอีกทีหนึ่งนั่นเองนะคะ ทุกคนนั่นแหละถ้าถ้าฟังไม่ผิดเนาะเขาก็จะอธิบายว่าเขาอธิบายให้ฟังอย่างนี้นะคะว่าต้องมีการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะรับเสด็จพระเจ้าหนึ่งวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่มันจะมีความหมายของมันนะคะทุกคนคือเป็นการเอ่อเหมือนชะล้างความเหมือนชะล้างชะล้างร่างกายชะล้างความคิดชะล้างความคิดความรู้สึกเหมือนทำร่างกายให้บริสุทธิ์นั่นเองนะคะทุกคนเหมือนทำชะชะล้างร่างกายให้สะอาดบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะทุกคนก็เราจะเริ่มจุดในวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ซึ่งเป็นอาทิตย์แรกก่อนที่จะถึงคริสต์มาสนะคะ ก็จะมีอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด อาทิตย์ที่หนึ่ง อาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด แล้วก็อาทิตย์ที่สองนี้ วันที่ วันที่สองไหมอ่ะเอ้ยไม่ใช่สิจำวันที่ไม่ได้นะคะทุกคนแต่ว่าเป็นคนความจำไม่ค่อยดีด้วยแหละแล้วจำวันที่ไม่ได้นะคะทุกคนนั่นแหละค่ะแล้วเรามีอะไรมาเซอร์ไพรส์ด้วยดูนี่ค่ะ เป็นปฏิทินนะคะทุกคนเป็นปฏิทินของแต่ละวันเนาะเราได้มาปีแรกที่เราสอยปฏิทินมา ซึ่งสามีไม่ได้สอยเองสามีสอยให้ <laughs> สามีได้มาให้นะคะก็เป็นของ ดูกลาส ใช่เป็นของดูกลาสก็จะเขาจะมีบอกว่าเป็นอะไร body care เป็นของเอ่อเกี่ยวกับ ความสวยความงามนั่นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดกันตั้งแต่วันที่หนึ่งเนาะนี่เอามามาให้ชมเดี๋ยววันนี้เรามาจุดเทียนกันก่อนนะคะทุกคน ไปเลยค่ะ ที่จริงแล้วเราจะจุดวันตอนไหนก็ได้นะคะแต่ให้เป็นวันอาทิตย์ เป็นวันนี้เป็นวันอาทิตย์แรกเราก็จะจุด จะจุดอ่า จะจุด เวลาไหนก็ได้อะไรประมาณนี้เนาะแต่เราขอจุดตอนเช้าเลยเนื่องจากว่าเทียนมันเล่มใหญ่นะคะก็คืออยากให้มันดับไปเองอะไรแบบ จะจุดไว้ทั้งวันอะไรเงี้ยให้มันดับไปเองอะไรอย่างนี้นะคะให้มันหมดวันไปแล้วเราค่อยถ้าไม่ดับแล้วให้มันหมดวันไปแล้วเราค่อย ดับเทียน ก็ได้นะคะไป ในความเชื่อของเรา เราจะวนขวานะคะ <laughs> จะจุดวนขวาเนาะแต่ว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ระบุหรอกว่าจุดเล่มไหนก่อนอะไรอย่างนี้แต่ในความคิดและความเชื่อของเราเป็นคนที่ชอบวนขวาก่อน เอ้ยวนขวาวนทางนี้สิเนาะ ใช่ไหมวนทางนี้หรือทางนี้ อืมเดี๋ยว ทางนี้ก็ไปซ้ายวนขวาทางนี้นะคะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาจุดกันพร้อมกันนะคะทุกคนก็อธิษฐานพร้อมกันเนาะ จุดแล้วนะ นี่ค่ะ ก็อธิษฐานนะคะ นั่นแหละค่ะเรียบร้อยแล้ว จุดเล่มแรก จุดเทียนเล่มแรก ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะจากที่เขาพูดไว้นะคะสามีก็บอกว่า จะเตรียมเป็นวันเตรียมเป็นการเตรียมความพร้อม รับเสด็จพระเจ้า ซึ่งก่อนที่จะ มีการประสูติอย่างอย่างอย่างบ้านเราเขาเรียกประสูติเนาะ จะจะก่อนที่จะมีการเกิด พระเจ้าเกิดในวันที่ยี่สิบห้าคริสต์มาสนะคะเป็นวันคริสต์มาสเป็นวันเกิดของพระเจ้านั่นเองนะคะทุกคนเขาก็เลยจัด วันนี้วันที่ยี่สิบห้านี้เป็นวันคริสต์มาส ก็คือ เขานับถือพระเจ้ากันใช่ไหมล่ะเออนั่นแหละ ก็เป็นวันเกิดพระเจ้า <coughs> เสียงค่อนข้างแหบหน่อยเพราะว่าอากาศหนาวนะคะ <coughs> หวัดหวัดจะเริ่มมา แล้วก็กินกาแฟ มันไม่เช้าแล้วนะคะทุกคนมาจากสภาพที่แบบว่าล้างหน้าล้างหน้าแปรงฟันแบบหน้าสดมาเลยแล้วก็เติมคิ้วนิดหน่อยก็มาคุยกับทุกคนนั่นเองนะคะทุกคน นี่แหละจ้ะ อันนี้จะถามว่าเฮ้ยทำได้มาจากไหน <laughs> ปกติแล้วจะทำเองนะคะแต่ว่า เนื่องด้วยเนื่องด้วยความขี้เกียจของเรานะคะปีนี้เราก็เลยซื้อเอานะคะทุกคนมันง่ายด้วย ง่ายแล้วก็สะดวกด้วยนะคะซื้อเอา นี่แหละค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาไว้ตั้งโชว์ใน ในโต๊ะของเราวันคริสต์มาสแล้วมันเก็บได้อุปกรณ์พวกนี้ก็เก็บไว้ใช้ ปีหน้าได้นะคะก็แต่ว่าอันนี้เป็นสนเป็นใบสน ใบสนสดนะคะเนี่ย มันก็จะร่วงนะ แต่ว่าเดี๋ยวต้นคริสต์มาสปีนี้ยังไม่ได้เริ่มเลยเดี๋ยวอาจจะน่าจะเป็น เอ่อ น่าจะเป็น อาทิตย์หน้านะคะจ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 ะไปดูต้นคริสต์มาสอาทิตย์หน้า นี่ค่ะทุกคน ถามว่ามันแพงไหมก็แพงอยู่นะ ซื้อมาเนี่ยถือว่าแพงนะแต่ว่าเราทำเองก็ประหยัดประหยัดไปอีกแบบนะคะแต่ซื้อเทียนมาแต่ ไม่ทำ <laughs> เป็นความที่แบบว่ามันเป็นอารมณ์ชั่ววูบอะนะขี้เกียจอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาเปิดปฏิทินนะคะแต่ว่าเรายังจะไม่แกะนะคะเดี๋ยวเราเปิดดูข้างในก่อนมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ตื่นเต้นมากเลย ตอนแรกว่าจะเอาน้ำหอมแต่ว่ามันไม่มีนะคะเนี่ย ก็เปิดเลยค่ะ นี่ แล้วน้องก็จะเป็นอย่างนี้ เปิดเต้นแต่ ชนไหมเดี๋ยวนะ นี่ สวยเนาะดูมันก็จะมีวันที่นะคะดู เอ้ย มันจะมีวันที่ให้เราเปิดนะคะ เนี่ยวันที่ตัวเลขเรียงกันไปก็เปิดวันไหนก่อนวันที่หนึ่งก่อนนะคะ หอมมากเลยอะทุกคน หอมมากเลยต้องขอบคุณคุณสามีนะคะเห็นเราอยากได้นะคะตอนแรกว่าจะไปซื้ออะไรเอาช็อกโกแลตโอ้ยไม่เอาบอกช็อกโกแลตฉันไม่ชอบกินช็อกโกแลต <laughs> เป็นคนไม่ชอบกินช็อกโกแลตจะให้มาเปิดช็อกโกแลตมันไม่ใช่เด็กนะคะทุกคน ก็เลยนางก็เลยอ๋อเอานี้ดีกว่าอะไรเงี้ยเราเราก็เราก็ชอบ ผู้หญิงอะเนาะความสวยความงามความหอมมันจะก็จะมาคู่กันปิดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดในวันที่หนึ่งนะคะทุกคนว่า เราจะได้อะไรบ้างนะคะตื่นเต้น หอมมากเลยอะ หอมแต่ชอบนะชอบน้ำหอมของของของ ดูเกรสเนี่ยแหละ เรียกชื่อถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแล้วก็ที่ที่เล่าไปนะคะในสี่วันนี้ถ้าแบบ พูดผิดหรือ อ่า ประการใดพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยสำหรับคนที่รู้ลึกนะคะทุกคนเรารู้มาประมาณนี้เนาะแล้วก็อธิบายให้ฟังประมาณนี้แล้วก็ มันเป็นปีที่สองที่เราจุด ได้จุดเทียนเพราะว่าเราปีปีที่แล้ว ปีแรกที่มาก็คือมันหลังสงกรานต์เอ้ยหลัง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 ปีใหม่แล้วใช่ไหมมันก็ผ่านไปอีกปีหนึ่งมันก็เป็น หนึ่งปีที่จุด ปีที่แล้วที่จุดมันไม่ได้มีแบบนี้นะคะเพราะว่าไปหาซื้อไม่ได้เรากระทันหันไปหาซื้อกระทันหันคือคือหมดเลยปีที่แล้วคือทุกอย่างหมดเกลี้ยง ไม่มีแถวแถวบริเวณนี้ไม่มีร้านมีร้านแต่ร้านหมดทุกอย่างหมดอะไรประมาณนี้แล้วก็หาซื้อไม่ได้เราก็จะได้เป็นแก้วนะคะแก้วเป็นเทียน อ่าคล้ายๆเป็นเทียนหอมนะคะทุกคนเป็นแก้วแล้วก็ ก็จะมีวันที่บอก ก็จะมีตัวเลขบอกหนึ่งสองสามสี่แล้วก็จุดตามลำดับได้นะคะก็ง่ายๆเลย แต่ปีนี้เราก็ไปสอยมาได้ซึ่งขายไม่ออก <laughs> หรือว่าเราขี้เกียจทำเนื่องจากว่าเราเห็นว่าร้านมันมีเยอะหรือเปล่าเรา <laughs> เราก็เลยแบบ <laughs> ขี้เกียจทำเป็น มันเป็นอารมณ์ที่ขี้เกียจจริงๆนะคะทุกคนวันในมันมันมันจะมีอยู่ช่วงช่วงหนึ่งในแต่ละเดือนในแต่ละปีที่เราแบบ ไม่อยากจะทำอะไรเลยไหนใครเป็นบ้างคือไม่อยากจะทำอะไรเลยแม้กระทั่งหายใจยังเหนื่อยอ่ะ เออก็เลยเอ้า ตายละ สิบ่อันอยู่ซื่อๆสิบ่อัน ตายไปเลยหยุดหายใจไปเลยบ่สู้ <laughs> คิดอยู่นะคะ <laughs> คิดให้เจ้าของนะ แล้วเราก็มีช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลต แต่ถามว่าชอบกินไหมไม่ได้ชอบกินเอาไว้รับแขกนะคะเพราะว่าลูกลูกมาลูกชายลูกสะใภ้แล้วก็ลุง ชอบกินเนี่ยหมดไปแล้ว <laughs> นางชอบกินก็เลยเออ ซื้อมานะคะ อันนี้ก็เอาไว้ใส่ส้ม ปีที่แล้วซื้อมาเยอะมากเยอะมากจนล้น คือสามีเป็นคนไปไปช็อปกันเงี้ยไปเห็นช็อกโกแลตนางก็หอบหอบหอบ ถามว่ากินไหมไม่ได้กินก็เอาไปให้ลูกเพื่อนนะคะกลัวมันหมดอายุก่อนก็หอบไปให้ลูกๆของเพื่อนที่ทำงานเนาะ อืมนั่นแหละ แล้วก็ลูกชายลูกสะใภ้ก็ให้เขาขนไปกลับบ้านเอาไปกิน <laughs> เราไม่ได้กินเนาะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนก็ มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะก็กะว่าจะทำคลิปสั้นๆก็ยาวอีกแล้วนะคะทุกคนก็มาเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาต้องมาจุดเทียนเนื่องจากว่าบ้านเราไม่ได้มีเนาะศาสนาพุทธมันเราไม่ได้แบบเคร่งใน ในแบบนี้แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เขาเคร่งจริงๆพวกคริสเตียนที่เขาเคร่งจริงๆน่ะเขาจะเข้าโบสถ์นะคะ จะเข้าโบสถ์ให้ให้คุณพ่อน่ะสวดมนต์ให้ รับสวดมนต์รับพรแล้วก็นั่นแหละค่ะเขาจะไปเข้าโบสถ์เลยนะ สำหรับเอ่อคนที่เขาเคร่งเคร่งในศาสนาจริงๆอะค่ะเป็นคริสเตียนเนาะแต่เราไม่ได้เคร่งสามีก็ถามว่าเคร่งไหมไม่ได้เคร่งนะคะแก แกบอกว่าแกไม่ได้อยากเข้าคริสต์ <laughs> แต่ว่าแม่แกแบบว่า คนที่นับถือศาสนาคริสต์ พอมีลูกเขาจะเอาลูกเข้าโบสถ์นะคะเพื่อที่จะทำทำ ทำพิธีแล้วก็รับเหมือนทำพิธีรับ รับศาสนารับอะไรประมาณนี้ค่ะทำพิธีแล้วทีนี้มีการเสียตังค์นะคะทุกคนเสียตังค์ เสียตังค์เอ่อ ค่าศาสนาค่าโบสถ์นี่แหละเสียตังค์อืม หักทุกเดือนนะเอ้ยไม่ใช่ทุกเดือนทุกปีหักทุกปีแล้วก็หักจาก อ่าไม่รู้ว่าเขาหักกี่เปอร์เซ็นต์นะแต่สามีรู้สึกว่าเขาเขาจะจ่ายปีละร้อยแล้วรู้สึกว่าเห็นพอเขาเอ่อ เขาเรียกเก็บเพิ่ม แต่แกไม่อยากทำแกว่าแกจะไปลาออกนะคะทุกคนลาออก จากศาสนา ลาออกก็คือ ลาออกไม่นับถือศาสนาคริสต์แต่ไม่ได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรคือแบบ ไม่เคร่งแล้วก็ไม่ยึด ศาสนาอะไรประมาณนี้ค่ะอืมนางอยากจะเข้าพุทธด้วยซ้ำไปก็เลยบอกนางว่าเธอสวดมนต์เป็นหรือยัง <laughs> จะเข้าพุทธเป็นต้องนะโมตัสสะให้เป็นก่อนนะ <laughs> นะโมตัสสะสามจบก็พออ่ะฉันให้เธอเข้าพุทธได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็พูดขำๆกันไปเนาะ ก็ไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้ วันนี้วันอะไรวันอาทิตย์ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะแล้วก็ ที่จริงมันจะมีเค้ก อ่า เค้ก สำหรับช่วงช่วงวันคริสต์มาสให้กินด้วยนะให้กินเค้กเค้กที่แบบเป็น คล้ายๆขนมปังบ้านเราอะแต่ว่ามันเป็นเหมือนไม่ใช่เค้กแบบเป็นปอนด์อย่างนี้นะเขาเรียกเค้กอะไรจำจำไม่ได้นะคะเขาเรียกเค้กอะไรหรอก นั่นแหละจำไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรอืมแล้วก็ มาพูดคุยกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่า เดี๋ยววันที่หนึ่งจะมาเปิดให้ดูนะคะจะพาเปิดปฏิทินเนาะว่าเราจะได้อะไรบ้างนะคะทุกคนไปค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะและสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะดูแลสุขภาพนะคะทุกคนกะ เว้าลาวแหน่ไทยแหน่ผสมปะปนกันไปกะอย่าถือสาเด้อค่ะบางที บางทีเอ่อ เว้าไทยตกลาวจั่งซี้นะบางทีเว้าลาว คิดบ่ออกว่ามันเป็นคำว่ามันเป็นอิหยังจั่งซี้นะก็คิดบ่ออก <laughs> ซึ่งเรามาอยู่ในต่างต่างแดนนะคะแล้วมันภาษามันเข้ามาในหัวเยอะมากเราต้องเรียนรู้ภาษาบ้านสามีอีก มันก็จะมีการลืมไปบ้างนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน ก็ท้ายนี้ท้ายสุดสุดท้าย <laughs> ก็ฝากดูแลสุขภาพตัวเองนะคะทุกคนก็โคโรนานะ ที่นี่ก็ยอดพุ่งนะคะ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่ายอดผู้ติดเชื้อพุ่ง เนื่องจากว่ามันจะพุ่งช่วงหน้าหนาวนี่แหละ เชื้อมันจะขึ้นเร็วช่วงหน้าหนาวนี่แหละค่ะทุกคน ก็ตอนนี้ก็ทุกที่แล้วนะคะ ก็มีการล็อกดาวน์บางบางพื้นที่ ที่จริงแล้วอ่ะช่วงคริสต์มาสเนี่ย จะมีเป็นตลาดคริสต์มาสนะคะ อืม เขาจะไปนั่งดื่มไวน์อ่า ไวน์ร้อนน่ะ เขาเรียกไวน์คุกลูกลูกลูไวน์ เป็นไวน์ร้อนนะคะ ที่เอาไว้ดื่มในช่วงคริสต์มาสนะ เตี้ยก็ซื้อมานะ ซื้อมาไว้อยู่ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ไม่อยากจะดื่มแอลกอฮอล์สักเท่าไหร่ จะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็คือไม่อยากดื่ม ตอนนี้ตัวบวมมากเลยค่ะทุกคน บวม บวมน้ำ ก็เหมือนว่าเรากินดื่มแอลกอฮอล์เยอะ มันมีการแบบบวมอะค่ะ <coughs> จริง ก็เลยงดนะคะ ก็พยายามดื่มไวน์ ไม่ดื่มเยอะ <coughs> เบียร์ก็เริ่มลดนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า รู้สึกว่ามันบวมแล้วมัน มันมีหน้าท้องแล้วเรารู้สึกว่า อ่า ระบบขับถ่ายเฮาทำงานบ่ บ่ปกติแม่พี่น้อง หรือมันอาจจะเป็นช่วงหน้าหนาวไหมอ่ะ <coughs> ต้องขออภัยนะคะ เมื่อวานนี้ก็สโนว์หิมะตกวันนี้ก็น่าจะหิมะตกนะคะ เพราะว่า ดูจากพยากรณ์อาทิตย์นี้ เริ่มจากวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์อาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะเริ่มสโนว์ตก ปีนี้ได้มาแบบ หิมะตกมาเร็วมาก ยังเคลียร์หลังบ้านไม่เสร็จนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องเคลียร์หลังบ้านพวกกระทงกระถางอะไรเงี้ย ดินจะเก็บทิ้งให้หมดนะคะ แล้วก็กระถางก็จะเก็บลง ลงห้องใต้ดิน เพื่อที่จะเตรียมปีหน้าเราจะจัดใหม่นะคะ เราไม่เอาแบบนี้เนาะ เราจะจัดใหม่ก็เลยต้องเคลียร์นะคะ ต้องเคลียร์ก่อนที่หิมะจะตก แต่ว่าเผอิญว่ามันตกแล้ว <laughs> เราก็ยังไม่เคลียร์ แต่ว่าเดี๋ยวดูนะคะ อาทิตย์หน้าว่าวันไหนเหมาะ เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์หลังบ้านกัน <coughs> ก็ไปแล้วนะคะ ไปจริงๆแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ เดี๋ยวก็จะจะมาทำคลิปให้ชมกันเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะทุกคน วันนี้ก็ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า